ขนาดไหน
เป็นไง หวานหวาน
เต็ม10ให้เท่าไหร่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องไปกับกายอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์พิเศษหน่อย ซึ่งคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่เราทำคอนเทนต์มาเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปทาน omakase กัน เอาดีใจสิทุกคนดีใจดีใจเร็ว เย้
ดีใจ
แล้ว omakase ที่เราจะไปทานกันวันนี้เป็นของร้านชินเซออเทนติกซูชินะครับที่เรามาถ่ายกันเนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนี่ไม่ใช่บรรยากาศร้านนะครับเราไม่ได้อยู่ในร้านเราอยู่ที่บ้านที่เราเลือกมาถ่ายเปิดที่นี่ก่อนเนี่ยเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราไปถ่ายเปิดที่ร้านเนี่ยมันจะมืดก่อนเพราะว่าเราจองไว้รอบ 1:45 นะครับที่เรามาทำคอนเทนต์วันนี้เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวันเกิดของน้องชายผมนะครับน้องก้าว
เย้
เย้ ใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปถึงข้างในร้านเลยไป เราก็มาอยู่ที่ร้านชินเซ ซูชิออเทนติกแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราต้องพูดเสียงเบานิดนึงนะครับอาจจะหน้าจะต้องใกล้กล้องนิดนึงเพราะว่า ใกล้ไป
หน้าใกล้กล้อง
เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับมาถึงตอนแรกเขาก็จะเสิร์ฟผ้าร้อนมาให้ก่อนนะครับให้เราเช็ดมือ ตอนนี้นะครับที่ร้านก็กำลังเตรียม สำหรับ omakase ของเราอยู่นะครับเชฟเขากำลังจะเสิร์ฟเมนูแรกแล้วครับตอนนี้เชฟก็กำลังเตรียมเมนูแรกนะครับเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเมนูแรกนะครับสาหร่ายดองมูซุกุ
เป็นสาหร่ายดองครับ
เป็นสาหร่ายดอง แล้วข้างบนนี่คือปูอะไรครับเชฟ อ๋อเป็น top ด้วยปูซวยคานินะครับข้างบน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
ยูสุชัดมาก
ทุกคนกินกันหมดแล้วแต่ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ ไปแล้วครับ
มันแบบ สดชื่นมันเป็น appetizer เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ
ถือว่าเป็นคำเปิดที่ค่อนข้างดี เปรี้ยวหวาน อร่อยสดชื่น
เปิดต่อมรับรส
ใช่ คำแรกนะครับที่เชฟเขาเสิร์ฟนะครับเป็นปลาคัมปาจิแล้วถ้าเขาเสิร์ฟ2คำอ่ะ
สองคำปาจิ
ไปก่อนเลยก้าว
ใช้มือเขาบอกให้ใช้มือแต่ตะเกียบ
ระหว่างรอ reaction ตัดมาที่ผมกินกระเป๋าเลยครับ ไม่รอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ ไม่รอเลย
เป็นไง ดีไหม
หวานแบบ
หวานหวาน
อร่อย มันไม่มีคำอื่นนอกจากอร่อย
มันไร้ซึ่งคำเปรียบนอกจากคำว่าอร่อยครับผม จะบอกว่าจริงๆที่มากินร้านนี้ก็โดนคลิปจากเสือร้องไห้ป้ายยามานะครับ ดูมาเป็นปีแล้วจนสุดท้ายได้มากินสักทีโอ้โห นั่นมาอะไรอ่ะกล้อง
อ่ะ
โมตันอิบิอิบิตอนนี้ก็มาถึงซูชิคำที่สองแล้วครับ เป็นปลา ฮิราเมะเกลือกับมะนาวนะครับ ถ้าคนไม่รู้ว่าปลาฮิราเมะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ insert รูปมาให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ไปเราไปเริ่มกันเลย เป็นไง ยักหน้าอย่างเดียวไม่พูดไม่จา เป็นไง เป็นไง ครับ แต่ละคนออก reaction ช้าไม่ทันใจ ผมเอง อร่อย อร่อย ยังไม่ทักเลย อร่อย
ดีจริง
โลกูด
บอกว่ามะนาวที่เขาบีบหอมมาก เป็นเกลือเนี่ย มันจะเค็มบางๆ ไม่ได้เค็มหนักเหมือนโชยุ
เป็นมะนาวแป้นญี่ปุ่น
ใช่ ดีครับดี
แบบกำลังดีดี ดี ดี
สไลด์ไปด้วย สไลด์ไปด้วย นี่ครับดูท่าของตากล้องมืออาชีพ ต้องรุ่นใหญ่ขนาดไหนถึงจะใช้แม่ถ่ายได้ครับ อ๋อ ที่เชฟเขากำลังเตรียมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ ชิเมะซาบะหรือว่าซาบะสด ข้างบนเป็นซอสอะไรนะครับเชฟ ซอส อ๋อซาบะสดซาบะสดซาบะสด อ๋อซาบะสด
ระบบ
เป็นซาบะดองนะครับ ชิเมะซาบะ ไป
อย่า spoil นะ ขนาดไหน เต็ม10ให้
หรือ เป็นไง ดีไหม
ซอสมันอร่อยอ่ะ
ใช่
ซอสมันอร่อยมาก
spoil ก่อน spoil ซอสหอมมากกล้องกินเลยกล้องซอสหอมมาก
คนสุดท้ายเหมือนเดิม
เป็นไง ดีไหมดีมากคำนี้ประทับใจมากๆถูกใจมากๆคำนี้ มันหอมมันไม่รู้มีกลิ่นอะไรแต่ว่ามันหอมมาก
ครับคือมันไม่คาวเลย
ใช่แล้วก็ไม่คาวเลยครับมันยังไม่เหมือนกับซาบะที่เรากินกันทั่วไป
ดึงรสชาติออกมาได้แบบว่า สุด
ใช่ อ๋อ เชฟเขาบอกมาว่าที่ร้านใช้เสิร์ฟเนี่ยเป็นซาบะของญี่ปุ่นนะครับซาบะที่เรากินกันทั่วไปจะเป็นซาบะของนอร์เวย์
ความหวานความหอมอะไรก็ต่างกัน
ผมกินซาบะอเมริกาทุกวันเลยครับ
ต้องมีมุกเล่าช็อตเมื่อกี้นะ
อะไร มุกอะไร
เชฟยังงงนะฮะ
มุกอะไร
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เล่นมุกเนี่ย
ไม่ได้เล่น
คือพูดจริงแค่ คำต่อไปก็เป็นอากามิซึเกะน่ากินมากๆคำนี้ ก็เป็นปลาทูน่า bluefin นะครับ ที่เขาเอาไปหมักซึเกะไว้ประมาณกี่นาทีครับเชฟ
เกือบ10 นาที
ประมาณเกือบ10 นาทีนะครับ
เกือบ10 นาที
อันนี้หมักกับซอสครับซอสตัวนี้จะมีเหล้าหวานเหล้าธรรมดาแล้วก็ soy sauce มันเพิ่มรสชาติ
ซอสที่เขาใช้หมักอากามิซึเกะนะครับจะมี โชยุ มีเหล้าหวาน มีเหล้าธรรมดาแล้วก็สาเกมิรินนะครับบอกหมดคงจะไม่ได้ถ้าบอกหมดเชฟอาจจะตกงานได้นะครับ
สูตรลับสูตรลับ
ใช่สุดลับสุดลับ
สูตรลับความอร่อย
ขอชื่อหน่อยครับชื่อหน่อยครับ
จำไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน ขอชื่อหน่อยครับขอชื่อหน่อย
ซูชิเพ
เดี๋ยวมันเหมือนอะไรนะครับมันเหมือนอะไรนะ
อ๋อกินละ
อากามิซึเกะ
นี่ซอสมันแบบซอสมันเปรี้ยวๆอ่ะแล้วเนื้อมันดีมากอ่ะ
สีดีมากอะดูจากเมื่อกี้เนี้ย สุดท้าย
บังหน้า เป็นไง ดีเป็นไงบ้างครับ
ก็ซอสมันเปรี้ยวๆแล้วเนื้อมันก็ดีอ่ะ
ใช่
แต่ที่สำคัญของร้านนี้เลยคือแบบว่าข้าวดีทุกคำ
ใช่
ทุกคำตวัดปุ๊บแตกเลยอะ
ร้านนี้เขาน่าจะต้องนะ omakase ข้าวเปล่าอะไรแบบเนี้ย แบบ ใส่ซอสทุกชนิดลงข้าวอ่ะ
ข้าวดีจริง
เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มก็ขอเชฟเพิ่มข้าวถ้วยนี้เชฟบอกว่าเอาไปเลยครับอิ่มแน่นอน
ๆมาจริงก็กินหมดนะเอาจริงอะ
ข้าวมาจากเมืองอิวาเตะ
เมืองอะไรคือเมืองกัวเตะเมืองอะไรคือเมืองกัวเตะ
เมือง อะไรครับ
เมืองอิวาเตะ
ตอนนี้เชฟกำลังปั้นคำที่ห้านะครับโบตันเอบิ เป็นกุ้งโบตันกินแล้วมันอ้วนนะไม่ได้กินยาดักมาด้วยเนี่ย ไม่ต้องหรอกมั้ง <laughs> เป็นไงเป็นไง
เนื้อกุ้งมันเด้งมาก
ใช่ใช่
มีมันกุ้ง
ใช่ใช่ แล้วก็ตรงมันหอมมาก เป็นไง
กลิ่นมันนะกลิ่นมันอะ แตกต่าง
กลิ่นมันดีมากนะ
จากกุ้งธรรมดา
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เมนูต่อไปนะครับเป็นหอยตลับญี่ปุ่น อะไรครับ
ชื่ออะไร
ฮามากุริ
ฮามาบุริ ฮามาบุริ
ฮามากุริ
ฮามากุริ
จำไว้ว่ากูโซโล่
เรียกยากอะเรียกยากเอาเป็นว่าหอยตลับญี่ปุ่นนั่นแหละครับดีแล้ว เรียกอย่างเงี้ยดีแล้ว
ชื่อมันไม่ยากนะแต่วิธีการเรียกไม่ยาก
เฮ้ยบูลลี่ปะเนี่ยนี่บูลลี่หรือเปล่า
ฮามากุริ
ฮามากุริ
ฮามาบุริฮามากุริ
ฮามากุริ
เห็นไหมรอบเดียวได้เลยเนี่ยคนพูดทำให้ยากเอง
เห็นไหมก้าวก็เราเดียวได้
คนพูดทำให้ยากเอง ไม่ได้เกี่ยวกับชื่อ
อืม
ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วตอนนี้ไม่มีที่ยืนในสังคม
เขาหรอก
มันคล้ายๆกับเนื้อหมูเลยนะ เนื้อหมูบดอะ
หันไปทาง
เป็นแผ่นๆเป็นแบบเนื้อหมูแผ่นๆอะเห็นไหม
หมูบด เหมือนแฮมใช่ไหม
ใช่
เป็นไง
ถ้าเริ่มอย่างมีซ่อมยูสุออกอะ
อ่า
ทำไม่ได้กินเลยทำไมต้องกินนี่หือทำไม
ปวดหัวปวดหัว อ๋อแล้วซอสที่เขาใช้ทาก็จะไม่เหมือนกับซอสที่เขาใช้ทาซูชิทั่วไปนะครับ ซอสนี่คืออะไรครับเชฟ
เป็นซอสอานาโงะครับ
อ๋อเป็นซอสเดียวกับที่เขาใช้ทาปลาไหลนะซอสหวานๆยืดๆข้นๆเหนียวเหนียว
เป็นไง
อืม เข้าใจแล้วเพื่อเข้าใจความหมายของคำที่ก้าวบอกแล้ว ว่า ยูสุมันตีขึ้นมาก่อนอย่างแรกเนี่ย
ใช่
เป็นไง ใช่ไหม
จริง
เป็นไง
ไม่ค่อยชอบกินหอยอะไรไม่ยังไม่ค่อยรู้ ปกติเป็นคนไม่ค่อยกินหอย
อืม อืมแต่นี้ถือว่าเป็นหอยที่กินง่ายมากครับ
อร่อย
texture แบบเคี้ยวมัน
ได้
เคี้ยวหนึบ
texture มันจะไม่เหมือนหอยประเภทอื่นเลยนะ
ใช่
แตกต่างแตกต่างเลยอะ
ไม่มีหอยอะไรเลยที่เหมือนอย่างนี้
แล้วก็ อย่างแรกที่มันขึ้นมาคือจริงๆคือ
ยูสุ
ยูสุ
ใช่ยูสุจะขึ้นมาก่อน
เข้ามาปุ๊บเป็นแบบว่า taste แรกขึ้นมาเลยอะ
ใช่
ทั้งกลิ่นทั้งรส
มันชัดมากอะ
ต่อไปนะครับเชฟก็กำลังหยิบปลาอะไรไม่รู้ครับขึ้นมา burn
ปลากระพง
<laughs>
ปลาอะไรสักอย่าง
ปลากระพง กระพงขาว
อันนี้ปลาอะไรครับเชฟ ไอนาเมะ
เป็นปลาบูทะเล
เห็นไหมสายพันธุ์เยอะกว่าปลากระพงเลย
คนละพันเลยครับ
ไอนาเมะ top ด้วยซอสสาหร่ายดำ
จะบอกอย่างหนึ่งว่าคนส่วนใหญ่อะชอบคิดว่าอันนี้มันปลากระพงแต่ความจริงมันคือปลาบู
ไม่ใช่ส่วนใหญ่
ไม่ใช่คนส่วนใหญ่
เก้าอะคือส่วนน้อย คือติ่งแบบเศษหนึ่งของโลกแหละ
ตัวปลานะครับ ตัวปลาไอนาเมะเนี่ยเชฟเขาจะเอาไป smoke กับฟางข้าวมาก่อนแล้วก็ อะไรต่อนะ
เบิร์นหนัง
อ๋อเอามา burn หนังครับ เพื่อให้มันหอมขึ้นทานนะครับอ่ะไปก่อนเลย
กินเลยนะคะ
ไอนาเมะ อืม หนึบปลาเนี่ย มันจะหนึบมากยุบยุบยุบแล้วก็มีกลิ่น smoke นะครับแล้วก็มีความเผ็ดเผ็ด เผ็ดนิดๆเหมือนกลิ่นพริกไทยไม่รู้ว่ามาจากอะไร
เป็นซอสเขาข้างบน
ออกมาจากซอสสาหร่ายใช่ไหมครับเชฟ
ใช่
มาจากซอสสาหร่าย โดยรวมแล้วอร่อยครับ อร่อยเลย แปลกไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยครับนี้
ตอนหลังๆว่ามันรสชาติมันคล้ายๆแฮมเลยอ่ะ
ใช่ ก็เขาเอาไปสโมกมาไง
คล้ายๆแฮมเลยอะ
ใช่ มันก็เลยคล้ายๆแฮม
มันไม่เหมือนเบคอนนะมันเหมือนแฮม
เบคอน
เบคอนเองมันไม่เหมือนเบคอนนะมันเหมือน
เบคอน
พวกปลาพวกนี้เราเปลี่ยนทุกอาทิตย์ เปลี่ยนเมนูทุกอาทิตย์
อ๋อ เชฟบอกว่าที่นี่จะเปลี่ยนเมนูทุกอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด3คอร์สนะครับ เขาจะมีคอร์ส 1,500 คอร์ส 2,300 แล้วก็คอร์ส 3,000 นะครับ ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดก็ไปตามดูในเพจของร้านได้
ตอนนี้คือเรากิน2,300อยู่
ใช่ ที่เรากินอยู่เป็น 2,300 โอโทโร่ครับผม
เหมือนแฮม
เชฟหั่นให้ดูตรงนี้เลย หนาวมาก ตอนนี้เราเดินทางมาถึง
เหลือสี่คำสุดท้ายนะครับ
ใช่ 4 คำสุดท้ายครับ
มันดูผ่านไปเร็วจัง
อะไรที่มันอร่อยมันมักจะผ่านไปเร็วเสมอนะ
แต่อะไรที่มันไม่อร่อยเราไม่อยากกิน
ใช่ ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้
เราเพิ่มเป็น3,000ก็ได้ลูก
ฮะ
3,000ก็เพิ่ม
เอ้ย เพิ่มเป็น 3,000 เลยครับ
รอบนี้เราเพิ่มให้ฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ เพิ่มให้ฟรีนะครับเชฟ ไปที่เชฟจะเสิร์ฟนะครับ ก็เป็นชูโทโร่
โทโร่ เทคดิบ
ชูเนี่ยแปลว่ากลาง นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างอากามิกับโอโทโร่
ปลา
ใช่ ชูแปลว่ากลางในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ แสดงว่าไขมันปานกลางนะครับ
อะไรที่แบบว่าเหมาะสุดละไม่มันเกิน
ใช่ ไม่มันเกินไป บางคนเขาชอบกินชูโทโร่มากกว่าโอโทโร่อีกนะ เขาบอกว่ามันอร่อยกว่าโอโทโร่อีก โอโทโร่มันอาจจะมันเกินไป คืออูนิใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ย คืออูนิจริงๆด้วยครับ
ของลับมาแล้ว
ชูโตโร่
ใช่ กล่องใหม่เลย แกะให้เราใหม่เลยครับ 1กล่อง
คนละหนึ่งกล่อง
อืมคนละหนึ่งกล่องเย้
คนละ1 กล่องใช่ไหมครับเชฟอูนิ
<laughs> เชฟขำแห้งเลย
15,000
<laughs>
15,000
เดี๋ยวถ่ายคลิปได้ยอดแล้วก็15,000มาทานได้
อ่า
สาธุขอให้มันได้ยอด
ชูโตโร่
เย้จะได้กินอูนิ
ชูโทโร่ครับไปแล้วครับ ชูโทโร่ครับ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ชูโตโร่
ขนาดนั้นน่ะ
ขนาดนั้นเลยคำนี้ ไม่คือปกติเนี่ย
ให้
ชูโทโร่เนี่ย บางร้านนี่เขาบอกว่าละลายละลายเนี่ย เวลาเรากินไปมันจะไม่ได้ละลายจริงครับ มันต้องมีเคี้ยวบ้าง
มันจะติดเอ็นออกมา
ใช่
นิด
มันอาจจะมีเคี้ยวบ้าง แต่ว่ามันอาจจะ กลืนได้ง่ายกว่า อย่างอื่น แต่ร้านเนี้ย ละลายครับ ละลายของจริง ลองกิน กล้องลองกิน
ชูโตโร่
ละลายแบบแค่โดนอุณหภูมิในปากก็ละลายแล้วอะ
เหมือนน้ำแข็งเลย
ของจริง
แล้วมันละลายแบบนุ่มมาก
ใช่ ละลายแบบละลายไปเลย
หายไปเลยแบบเอาลิ้นดึง
<laughs>
รสชาติข้าวแตกอ่ะ
เป็นไงยืนยันป๋าว่าไง พูดไม่ออก พูดไม่ออก อร่อยพูดไม่ออก
อุ้ยบาฟูนบาฟูนโอนี่
โอ้โห
บาฟูน
โอ้
คำต่อไปนะครับเป็นบาฟุนอุนิ
เดี๋ยวเชฟเขาจะให้กันคนละกล่องเลยครับ
ใช่ เชฟเขาจะให้ชิมก่อนคนละช้อนนะครับ
<laughs>
โอ้โหแต่คำเมื่อกี้นี้แบบ
เชฟเขาให้ชิมคนละสามกล่องนะคะ
ของจริงครับของจริง ชูโทโร่นี่ของจริงเนี่ย
คือคำเมื่อกี้นี้ดีมาก
ดีมาก
ๆแล้วมันทั้งหวานทั้งละลาย
เออถ้าใคร
แบบ ยอด
เราก็ทำยอดวิวเยอะๆเราก็ได้แล้ว15,000แป๊บเดียว
เออ
เดี๋ยวสาหร่ายไม่กรอบ
ไปเลยก้าว
มันมีหวาน
ก้าวไม่ควรถ่ายรายการอาหารนะก้าวไม่มีความล้ำลึกในการกินเลยทั้งสิ้น
ให้ก้าวกินตรงนี้คือกลิ่นมันมาตรงนี้เลยเนี่ย
ถ้าเทียบกับ ชูโทโร่ครับเมื่อกี้ว่าไง
ชอบอูนิมากกว่า
อ๋อ
นี่
ทำไมอ่ะ
ก็มันแบบ
มันสุดกว่าชูโทโร่มี่นี่เหรอ จริงเหรอคีโมปะเนี่ยอันนี้อูนิมาจากที่ไหนครับเชฟ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
พันบาฟุนใช่ไหมครับ
เป็นบาฟุน
อ๋อ บาฟุนก็หวานได้นะฮะ
บาฟุนอูนิมีสองพันธุ์ที่เขาเล่นกันก็มีบาฟุนกับมูราสกิ ก็อีกแบรนด์หนึ่งเป็นของโฮกาวะ
อืม แล้วอันนี้ของแบรนด์อะไรครับเชฟ
ตัวนี้คาเดโย
คาเนโย อูนิของแบรนด์คาเนโยนะครับ
เอามาแล้วมาแล้วเดี๋ยวสลายไม่กรอบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวสไลด์ไม่ก็
กินต้องกิน
เราเหมือนเราพูดเป็นเสียงไอโคเลยนะ
อ้าม
เป็นไง
อืม
เป็นยังไง
อืม
อุ้ยแต่หืม
อืม
นั่งตรงนี้ก็ได้กินแล้วอะ
อืม หวานไม่มีความคาวเลย
ขนาดนั้น
อืมหวาน
เข้าใจคำนี้กล้าอธิบายหรือยัง
เข้าใจแล้ว
ว่ามันหวาน
ใช่จับมือ ถือกล้องถ่ายเองเลยตอนนี้กำลังอินอยู่
น้ำตาไหล
หวานมากหวานมาก
ดีดี หวาน หวานเลย
ๆไม่มีความคาวเลยแล้วก็กลิ่นดีมากๆ
ใช่กลิ่นดีมาก
เหมือนสตรอเบอรี่
ๆมีเอเลี่ยนมาแปะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เป็นผู้ไร้สัญชาติ
เลยสัญชาติ
คนนี้คือ
นาย
ลูกชายของ น้องของแม่ผม
อ่า
เรียกสั้นๆก็คือญาติ
เมื่อกี้นี้นะครับเขา อะไรนะ
เขา burn โอโท
burn เขา
burn โอ
โร่
burn โอโทโร่
โทโร่ โอโทโร่อาบุริกลิ่นหอมมากๆคือแบบว่า
ใช่ ใช่กลิ่นหอมมาก
กลิ่นนี้มันแบบว่าตีขึ้นมาเลยอะ
ฟุ้งเลยตรงนี้ อย่างนี้เลย
โอ้ร้อนร้อนร้อนมากร้อน
ก้าวไปก่อนเลย
<laughs>
เป็นไง
ไม่เห็นหน้าก้าวอ่ะ
เป็นไง
อร่อยแบบ
อร่อย
มันนุ่มๆอ่ะ นุ่มมากอ่ะ
ใช่
คำนี้มันดีมากอ่ะ
มันดีกว่าชูโทโร่เมื่อกี้นี้ครับ
อืม
เวอร์
ดีกว่า
ดีไหม
หอม นุ่ม ละมุนลิ้นมาก นุ่มเพราะว่าปลา
อืม เห็นไหมบอกแล้วมันแบบมันนุ่มมากอ่ะ แล้วมันก็มีกลิ่น
แสดงว่าคำนี้ต้องอร่อยจริงครับ
confirm จาก
มีหลายมิติ
คุณแม่แล้วนะฮะ
ใช่ เขาเสิร์ฟแล้วครับ เชฟเสิร์ฟแล้วครับ โอโทโร่
กินเลย
บาย
เป็นไง
เป็นไง เป็นไง เข้าใจแล้ว เข้าใจคำที่ก้าวบอกแล้วอร่อยแล้ว ก้าว มันละลายแบบละลายไปเลยครับ ละลาย แบบแค่โดนลิ้นก็ละลายแล้ว แล้วมันก็หอม แล้วก็ส่วนที่เชฟเขา burn มาเนี่ย มันก็จะแบบเจอให้เราเคี้ยวนิดๆแต่ส่วนที่ไม่ได้
ขอ
burn จะละลายไปเลย
พิสูจน์อีกคนหนึ่ง
โอ้โหตาโต ตาโต reaction ใหม่ reaction ตาโต โอ้โหสุดจริงอะ สุดจริงอะใช่
หายไปเลยของจริง
หายไปเลย
ยิ่งกว่าชูโทโร่อีกอะ
ยังเหลืออะไร
แล้วคือมันมีหลาย texture ไงมันมีด้านที่แบบว่าไม่โดน burn แล้วก็ด้านที่โดน
ใช่
burn อะ
ใช่
ด้านที่มันโดน burn มันก็จะแบบว่ามี texture ให้เคี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะมีกลิ่น
ใช่ อืม
ความหอมของมันนะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ
ใช่
ความนุ่มของมันอะ
อืม โอ้ วันนี้เรียกได้ว่าเรามากัน7 คนนะครับเหมาเคาน์เตอร์ <laughs> ตั้งแต่นี่ยาวไปถึงนู่น คือครอบครัวผมหมดเลยครับผมเราเดินทางมาถึงคำสุดท้ายของซูชิแล้ว เรียกได้ว่ากินกันนี่ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับนั่งกินปลาไหลนะครับเชฟเขาก็จะเอาไปต้มก่อนแล้วก็ไปย่างกับใบไผ่
นี่
ไปพร้อมกันเลย
ตัวนี้ตัวดำๆครับที่เขาขายตาม ร้านค้าทั่วไป
หอมยูสุ ใช่ไหม
ซอสเขาดีมาก
โอ้ยอร่อยปลาไหลคือนุ่มละลาย
ตอนดี
ยังยืนยันคำเดิม
โอโทโร่อร่อย
ตั้งแต่คำแรกถึงคำสุดท้ายข้าวนี่คือดีจริงๆ
ใช่ให้อะไร
โอโทโร่เบอร์ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง ใช่โอโฮโลเบอร์ที่หนึ่ง
ปลาคุณแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยมาแปลก
เป็นความโดดเด่นของสไตล์เอโดะมาเอะ
อ่า
ที่จะใช้เครื่องปรุงน้อยๆ
มีมันแล้วก็มีกุ้ง
ใช่
แล้วก็ดึงรสชาติของวัตถุดิบออกมาให้ได้มากที่สุด
เป็นไงคนนี้มีความคิดเห็นว่าไงบ้างผ่านไหมร้านนี้ ผ่านโอเคจบครับสั้นเหมือนกัน
ไม่ได้เตรียมมาเลย
ไปทางนั้นบ้าง
ขอยกนิ้วให้สุดยอด
น้องๆว่าไง
แต่ละคำมีความหมาย ต้องมาอีก
ต้องมาซ้ำ
ต้องมาซ้ำครับ
เป็นไง ไม่รอแล้วครับ ทุกคนกินผมก็ต้องกินบ้างละ top 10
ครับพี่สอง texture ตรงเปลือกมันอะเปลือกมันตรงเนี้ย กับไส้ด้านในอะมันจะคนละอย่างกันเลยไส้ด้านในนี่คือนุ่มมากอะ แล้วเปลือกมันก็มีความแบบหนึบๆแต่ว่าต้องกัดให้ขาดก่อนนิดนึง
เป็นซุปนะครับ ซุป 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 ซุป
อันนี้ซุปอะไรคะ
ซุปอะไรครับ
ซุปใสครับ
อ๋อซุปใส
เป็นน้ำสต๊อกปลา
นี่แล้วก็ข้างในเขามีเปลือกส้มยูสุให้ด้วยนะครับ ดีเลยคือเขาใส่ยูสุมาแล้วแบบ
รสชาติมันแตกต่างเลยผิวของมันคือมันไม่มีความขมเลยนะเหมือนส้มธรรมดา
กินแล้วมันชุ่มคอเลย
ครับ เราลืมแนะนำชื่อเชฟไปเลยครับเชฟชื่ออะไรครับ
ผมเชฟอาทิตย์ครับ
ร้านนี้ผมแนะนำครับถ้าใครเพิ่งเริ่มทาน omakase หรือว่าอยากหาร้านแบบสบายๆเชฟเป็นกันเองอร่อยทุกชิ้นเลย แล้วก็ทูน่านี่เขายืนหนึ่งนะร้านนี้ที่ผมเคยกินมาทูน่าร้านนี้คือ ดีมาก
อูนิก็ไม่แพ้นะ
ใช่
แต่ดีไม่มีที่นอนมานอนร้านนี้นะ
เชฟต้อนรับครับถือเสื่อถือหมอนถ้ามาก็นอนได้เลยครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไอศครีมนะครับ
ต้องมาทานที่นี่นะลูกทานบ่อยๆ
ตอนนี้เนี่ยที่เรากินกันเนี่ยจริงๆมันยังไม่จบนะครับมันมีไอศครีมอีกแต่เดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้แล้วกันไม่ได้ถ่ายรีวิวอะไร อ่ะแล้ววันนี้นะครับเราก็จบไปสำหรับการกินชินเซ คอร์ส 2003 นะครับ ร้านนี้เนี่ยผมคิดว่า ดีเลยครับถือว่าดี
เหมาะกับการเริ่มต้น
ใช่ไหม เหมาะกับเริ่มต้น
การกิน omakase ครั้งแรก
ใช่แล้วก็เมนูที่ชอบที่สุดคืออะไร
บาฟุนอูนิ
ของผมโอโทโร่นะครับ
ออโทโร่เบิร์น
โอโทโร่นี่คนชอบเยอะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าที่นี่แตกต่างแตกต่างจริงๆครับ โอเค
ทูน่าที่นี่เขานี่คือแบบ
ดี
ดีสุด
ดีดีจริงๆยังไงถ้า ใครอยากมาตามเราเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ โอเคสามารถเข้าไปในเพจแล้วก็โทรมาคุยกับเขาได้เลยนะครับและค่าเจ็บตัวของวันนี้นะครับทั้งหมด เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่
16,652 บาท
โอเค ดีก็เท่านี้นะครับบ๊ายบายจะเจอกันวันหลังจะพาไปกินอีกเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบาย
ดูอุนิในกล่องหนึ่งพอดี
<laughs> เชฟบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
ไปกันเถอะทุกคน ไปเยาวราช